ถ้าใครได้มา แยกนี้บอกกันเลยว่าต้องว้าวแน่นอนทุกคนถ้ามาเจอมุมนี้นะว้าวแน่นอนถ้าคนแบบชอบเที่ยวความเจริญ ความทันสมัยนะบอกกันเลยว่าที่นี่คือ The Best แน่นอนทุกคน สบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่แยกอโศกมนตรีนั่นเองนะทุกคนสำหรับที่นี่ศูนย์จะพาทุกคนมาชมความเจริญอยู่ที่แยกอโศก ปี 2023 นั่นเองนะทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นจุดสี่แยกอโศกเลยนะทุกคนตอนนี้ศูนย์ยืนอยู่ข้างถนนอโศกนั่นเองซึ่ง อโศกนี่จะมี อยู่ตรงหน้านี่ก็จะมี ป้ายบอก พื้นเขตนั่นเองพื้นที่เขต ด้านซ้ายก็จะเป็นเขตคลองเตยด้านขวาก็จะเป็นเขตวัฒนานั่นเองนะทุกคน สวยไหมทุกคน แยกอโศกปี 2023 ข้างหน้าก็จะเป็นห้างเทอร์มินอล21อโศกนั่นเองส่วนถนนข้างหน้านั้นจะเป็นถนนอโศกมนตรี ส่วนถนนไปฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนรัชดาภิเษก แล้วก็ถนนฝั่งนี้จะเป็น ถนนสุขุมวิทนั่นเอง รถเยอะมากทุกคน ส่วนตึกต่างๆนะทุกคนน่าจะเป็นตึกสำนักงานตึกคอนโดมิเนียมต่างๆโรงแรมนะทุกคนเยอะแยะมากมายอยู่ที่อโศก บอกเลยว่าเจริญมากทุกคน สวยงามนะทุกคนสายไฟก็ไม่ค่อยเห็นมีเยอะนะทุกคนสายไฟเขาก็ ทยอยเอาลงเลยนะวางจุดก็ไม่มีเลย ถ้า เส้นที่จะเส้น สุขุมวิทนะสายไฟไม่มีแล้วทุกคน มีแต่เส้น อโศกมนตรีมีอยู่ สายไฟก็ยังไม่ได้เอาลงดินนะแต่ว่าเขาก็ทำเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะทุกคนไม่ระโยงระยางเท่าไหร่ ส่วนตึกที่ทุกคนเห็นนี้น่าจะเป็นคอนโดนะทุกคนคอนโดแล้วก็สำนักงานต่างๆส่วนด้านนี้ทุกคน ด้านขวามือก็จะเป็น สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุขุมวิทนั่นเอง MRT สุขุมวิท สายสีน้ำเงิน ประตูที่2นั่นเอง น่าจะมี3ประตูนะทุกคนอยู่สถานีสุขุมวิท มีประตูหนึ่งอยู่ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นประตูอะไรนะทุกคนประตูที่เท่าไหร่แล้วก็ อีกประตูหนึ่งก็จะอยู่ตรงนั้น ติดกับสถานีรถไฟฟ้า BTS อโศก สวยงามมากทุกคน ดูทุกคนตรงนั้นอ่ะตรงนั้นเป็น ตรงที่ถนน สุ อโศกมนตรีนี่ เจริญมาก ไปเอาเป็นว่าศูนย์จะพาทุกคน เดินขึ้นไปสกายวอล์ก และก็ชม มุมสูงนะของอโศกมนตรี แถวแยกอโศกนั่นเอง ถนนสวยงามทุกคนทางเดิน ทางเท้าสวยงามไม่มีขยะนะสะอาดมาก แถวนี้น่าเลิกนะทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมากต่างชาตินะเขา มาพักอยู่นี่เยอะนะแถวอโศกเนี่ย วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมหน่อยนะทุกคนฝนจะตก เข้าหน้าฝนแล้วก็ เดินทางลำบากหน่อยนิดนึงถ่ายคลิปลำบากหน่อยนิดนึงแต่ก็ จะ ถ่ายให้ละเอียดที่สุดนะทุกคน สวยงามไหมทุกคน ตรงนี้โอ้โห สุดว้าวอลังการมากทุกคนเจริญมาก เห็นไหมทุกคนสายไฟก็มีนะแต่ไม่เยอะ ศูนย์ว่า อโศกมนตรีนี่เป็นจุดหนึ่งนะที่น่ามาเดินเด่นน่ามาเที่ยว ว้าสวยงาม และมาดูผังนี้ก็จะเป็นถนนรัชดาภิเษกนะทุกคน เดินไปข้างหน้าก็จะไปเจอกับ สวนเบญจกิตินั่นเอง แล้วก็ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ประมาณ1 กิโลนะทุกคน1 กิโลกว่าๆก็ไปถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นี่ทุกคนมุมนี้สุดอลังการงานสร้างจริงๆนะทุกคน โอ้โห มุมนี้บอกได้เลยว่าสุดอลังการงานสร้างที่สุดของกรุงเทพมหานครนะทุกคน เป็นมุมที่สวยงามมาก นั่นทุกคนข้างล่างก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีสุขุมวิท ข้างล่างก็จะมีห้าง ใต้ดินนะทุกคน สวยงามจริงๆ ถ้าใครได้มา แยกนี้บอกกันเลยว่าต้องว้าวแน่นอนทุกคนถ้ามาเจอมุมนี้นะว้าวแน่นอนถ้าคนแบบชอบเที่ยวความเจริญ ความทันสมัยนะบอกเลยว่าที่นี่คือ The Best แน่นอนทุกคน เดี๋ยวศูนย์พาทุกคนไปชมข้างล่างนิดนึงนะผังนี้ผัง อีกผังของถนนนั่นเอง ว้าวสวยงามจริงๆทุกคน สุดอลังการงานสร้างจริงๆทุกคนดูสิ โอ้โหสวยงามมาก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วทุกคนฝนจะตกแล้ว บรรยากาศไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน วันนี้ สำหรับตอนนี้ศูนย์ก็ขึ้นมา ข้างบนสถานี BTS อโศกแล้วนะทุกคน พาทุกคนมาชมมุมสูง ว้าวทุกคน สุดอลังการจริงๆ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
แต่เสียดายนะทุกคนท้องฟ้าไม่สวยอะ
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
เดี๋ยวศูนย์เดิน ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่านะทุกคนไปชมวิวฝั่งนู้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราชม
ปกติน้องมาใช้บริการ BTS บ่อยไหม
บ่อยฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวศูนย์ จะพาทุกคนเดินชม รอบๆของสถานี BTS อโศกกันแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราชมฝั่งนี้ให้ทั่วก่อน เดี๋ยวค่อยเดิน ข้ามไปฝั่งโน้น ตอนนี้ ศูนย์เดินอยู่ที่ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยัง พร้อมพงษ์นะ ฝั่งนี้ปลายทางก็จะไปเคหะ สมุทรปราการนั่นเอง ว้าวทุกคนสวยงามมากทุกคนกรุงเทพมหานครย่านอโศก นี่แหละทุกคนกรุงเทพมหานคร Bangkok Thailand ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ศูนย์การค้าห้าง Terminal 21 นั่นเอง สวยงามจริงๆ ไปเอาเป็นว่าเราข้ามไปพังนู้นดีกว่า เมื่อทุกคนพังนู้น ต้องเดินลอดข้ามไปฝั่งนู้นอีกนะทุกคน สำหรับตอนนี้ศูนย์ก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของ สถานี อโศกแล้วทุกคน แล้วเราเดินมาดูมุมนี้กัน มุมนี้ก็จะเป็นแยกอโศกเหมือนเดิมนะทุกคนแต่คนละทางกัน สวยงามจริงๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ